สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีตอนบ่ายๆครับบรรยากาศครึมๆครับพี่น้องครับบ่ายนี้ครับพี่เจ้าปทุมราชนะครับเดินทางมาทายงัวครับพี่น้องมือนี้นะครับมีแม่ลูกงามๆโคมหนึ่งครับแม่ทองรักมืออีกหนึ่งโตครับอยู่คอกงัว ป้าเดงครับสวัสดีครับป้าเดงครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
กะสิมืดในเนาะป่าเนาะ
จ้า
ฝนตกอยู่เบิดมือครับพี่น้องนะครับนี่ก็กำลังมาอีกแล้วนะครับพิกัดของงัวป้าเดงครับอยู่บ้านห้วยงูเหลือมครับตำบลหน้าหวาอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับแม่ลูกโคมหนึ่งงามๆครับแม่ทองหนึ่งโตลักหมื่นนะครับเบิงแต่ละชุดน้ำกันครับราคากระทรงฟรีร้อยห้าสิบกิโลทุกชุดนะป้าเดงเนาะ
จ้า
เบิงโคมนี่ก่อนครับโคมที่หนึ่งเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับลูกนี่โพดแต่ละพี่น้องเอ๋ยลูกสาวงามงามนะครับนี่งามแห้งนะครับแดงทั้งแม่แดงทั้งลูกครับงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ป้าเดงเปิดไว้จักบาท
สองหมื่นเก้าพันค่ะ
อ่ะสองหมื่นเก้าครับพี่น้องลูกงามๆทั้งสี่ครับ พี่น้องเบิ่งได้ลูกไปบ่ผิดหวังนะครับลูกงามแห้งเนาะป่าเนาะ
จ้า
ไว้ประมาณห้าหกเดือน
จ้า
นะครับแม่สูงอะไรครับ
สูงร้อยสามสิบเจ็ดค่ะ
ร้อยสามสิบเจ็ดเป็นงัวลูกสองเนาะ
จ้า จ้า จับได้ใบได้
นะ จับได้บายได้สองหมื่นเก้านะครับแม่เพิ่นก็เป็นสัตว์มาหลายรอบแล้ว ล่าสุดเป็นสัตว์มือเลยนะ <laughs> วันผสม
จ้า
วันผสมพี่น้องนะครับแม่เพิ่นยังไม่ได้ผสมเป็นสัตว์หลายรอบแล้วนะครับเอานี่ลูกแดงๆนะครับแต่ว่ามีแดดนะพี่น้องแม่อ่างลึกดีนะครับนมซีเต่า ว่าเป็นงัวลูกแรกคนละสดๆพี่น้องเป็นลูกสองเนาะยืนเนาะ
จ้า
นะครับบ่ลูกแรกกับลูกสองพี่น้องสดๆนี่ลูกสาวเพิ่นเขาบ่ได้ขึ้นนะครับ
พี่ โอเค
หนังหนาดีเล็บดีก็เท่าดีนะครับ สองหมื่นเก่านะป้าเดงเนาะ
จ้า
ต่อรองได้นะครับ
จ้าต่อรองได้
ส่งฟรีกะร้อยห้าสิบโล ค่าทุกค่าถอนประกันจากมือครับ
สิบห้ามือคือเก่าค่ะ
ก็คือมากหยอกแต่
มัก
มาก
<laughs>
ใส่คุ้มไหวพี่น้องแม่เพิ่นกระจมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวงคลิปผู้ดำครับเขาหน่อยๆนี่ลูกสาวผมโอ้ยลูกเพิ่น
จ้า
ยาวหนาพร้อมแดงพร้อมพี่น้อง นี่ครับถ่ายมันมน นะครับ โอ้ยถ่ายมาโผดแต่พี่น้องมันลูกสาวเพิ่น สองหมื่นเก้า
จ้า
ต่อรองได้ นะครับแม่ลูก ลูกตัวแม่นะครับ เครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูกครับพ่วงหางดำทั้งแม่ทั้งลูก มักถึงใจโทรมาหาป้าเดงได้ครับส่งฟรีหนึ่งร้อยห้าสิบกิโล นะครับ ลูกงามๆนะครับ นี่โอ้ยเนื้อหนังลูกมัน แบบสิประมาณหาหกเดือนเนาะป่าเนาะ
จ้า
อ๋อเล็บดีก็เท่าดีครับนี่แม่เพิ่น สดสด
จังสี่ล่ะกันหูก็ได้นี่
อยากหยอกครับที่บัตร <laughs> นี่คือสุดแหลกเด้ออ่าแม่สูงร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบครับเป็นงัวลูกสองจืดนะครับบ่ลูกแรกกับลูกสองครับพี่น้อง
เนี่ย
นุ่มงามแล้วก็เขาสั่นๆนะครับ ประมาณนี้ นะครับลูกไว้ประมาณหาหกเดือนลูกเพิ่นโพดแล้วละนะครับ เอา ห้องเศร้าเก่า นะครับเครื่องดำนะครับพ่วงหางดำ อ่าบนฟังนี่ นะครับฟังอ่าขวา หยอกบ่ต้องติดหยอก
แม่น
<laughs> อ่าฟังนี่ลูกเพิ่นก็บ่มีแต้มมีด่างนะครับปอดปอด
มีน้อยนึงอยู่นี่นะคะ
ลำยาวๆอยากหยอกเสียเร็วเนี่ย
นี่
อำนาจเจริญผ้าอยู่เขาอาทิตย์หนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย เอาถกถอนประกันให้สิบห้าหมื่นนะป่าเนาะ
จ้า
อ่านี่ครับพี่น้องนี่ลูกแม่เพิ่นนะแม่สูงหน่อยสามเจ็ด นะครับนมลูกยังกินนมอยู่ด้วยพี่น้องปุ่น นะครับ นี่อนาตาเบิ่งไงไร นี่บางถ่ายลูกเพิ่นอ้วนอ้วนโอนหางเปเล็ดเป็ด นะครับพ่วงหางดับ นี่ครับลูกงามนะครับ ห้องเศร้าเก่าต่อรองได้ชุดแรกครับแม่ลูกลูกตัวแม่ แม่กะเป็นสัตว์ลายรอบแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ผสมเด้อ พี่น้องก็เอาไปผสมเอานะครับมาหยอกคักแฉะอีหล่ะ นะท่านได้หยอกกัน ลำตัวยาวๆพี่น้องมาหน่อยตัวนี้ สวยพร้อมแดงเข้มพร้อม อ่ะเบิ่งหน้าตาจักหน่อยดูเขาขึ้นแล้ววะ เขาบ่ได้ขึ้น นะครับ แม่ก็บ่ห่วงลูกตัวนี้
บ่บ่
ไปจูงยางบัดเรียบร้อย สองหมื่นเก้า นะครับแม่ลูกลูกตัวแม่ นี่ครับลูกงามๆทั้งสี่ละ โตมาหาปลาแดงได้
ไปไปไป
มาลูกมา ยางบัดยางโซ่พูดพยังเลียอยู่ พยังเลียอยู่พยังเลียอยู่
คักหลายยังวะ
คักหลายมาลูกปะ
มาละมา
ไปย่างไป
มาลูกมา
เออ นี่ครับ ต่อไปนะครับไปเบิง อ่ะแม่ท้องครับพี่น้องวันนี้ครับ ตัวต่อไปครับเป็นชุดที่สองครับเป็นง้อทองครับทองจะเดือนครับปะ
ห้าเดือนกว่าค่ะ
ห้าเดือนกว่านะครับเปิดลักหมื่นเปิดจักบาท
หนึ่งหมื่นเก้าพันค่ะ
หนึ่งหมื่นเก้าพันนะครับพี่น้องลักหมื่น
ค่ะ
นะครับทองห้าเดือนกว่าเนาะ
จ้า
นะครับท้ายสูงได้ครับ
ร้อยสามสิบค่ะ
ร้อยสามสิบลูกสองในทองนะครับเนาะ
จ้า
นะครับหมื่นเก้า ส่งฟรีกะอ่าร้อยห้าสิบกิโลเนาะป่าเนาะ
จ้า
นะครับผมเอาใบใหม่หล่อหล่อเพิ่นพี่น้อง <laughs> อ่ะใบหูบ่ฉีกบ่แวงครับจมูกดำบ่ฉีกบ่แวงครับพี่น้องขวัญจับอยู่หมองนังทับนะครับ อ่าหนังดีหนังหน้าดีนะครับเครื่องดำแดง สูงร้อยสามสิบบวกลบครับสมตัวมากครับตัวนี้
สมโตค่ะ
อ่าทองสมตัวบามันเท่านี้เนาะ
จ้า
นะครับประกันทองเนาะป่าเนาะ
จ้าประกันทอง
ตรวจท้องเรียบร้อยเด้อพี่น้องนะครับเครื่องดำแดงคลิปตรวจท้องสามารถขอเบิ่งกับป้าเพิ่นได้
แม่น
นะครับ หมื่นเก้านะครับนมสีเต้านะครับพ่วงห้างดำ งัวค่อนข้างจะสมบูรณ์ดี เนื้อหนังดีแห้งครับพี่น้อง ลูกสองในท้องนะครับ อาคาทกกระทอนกับประกันให้สิบห้าหมื่นนะป่าเนาะ
จ้า
ส่งฟรีร้อยห้าสิบโลนะครับอาเบิ้ง นะครับ เป็นบามันผสมไทยกลางเฮานี่แหละ หมื่นเก่าทองหาเดือนกว่า อ่ะเล็บหน้าเขาเท่านะครับเพิ่นเนียมเพิ่นเนียมใบใหม่ผม <laughs> ว่าทองเต็มครับแก นะครับงอบ
กินเก่ง
เลี้ยงง่ายงอบแบบนี้เนาะ
แม่น
เต็มตลอดเวลาพี่น้องเลย สดสด ลูกซองในท้องนะครับอ่ะเบิ่งอีกรอบหนึ่งฟังนี่ ตกท้อนประกันให้ส่งฟรีหนึ่งอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบโลนะครับ หัวกันดีไซดีบ่ส้นบ่ยังนะครับเพิ่นแนมผมเล็บดีก็เท่าดี โอ้มาสร้างนี่แดดไทยๆนะ ฝนตกตกเบิดมือเบิดเว้นเด้พี่น้องบ่ได้ไปไสแล้วพี่จ้าก็ได้ นะครับ หลายท่านว่าสิมาทายงัวก็บ่ได้มาป่าเลย น้องนิดพอสีบ่ได้มาซ้ำฝนตก อ่ะนะครับสูงร้อยสามสิบบวกลบนะครับหมื่นเก้า
จ้า
ง้อทองเอาไปรุ่นเอาครับอีกสี่เดือนนะครับย่องอีกสี่เดือนตกท้อนประแดงประกันให้นะครับนี่ เพิ่นแนมเพิ่นอยากกินบ่ฮะกินเอากินกิน กินได้บ่กินบ่ใบอันนี้
กินเบิดซุอย่าง
อันนี้เอิ้นใบใบอีหยังก็กก
ใบอะล่าง
ใบอะล่างก็กิน <laughs> เอาหล่อเพิ่น
<laughs>
ใบอะล่างเลยนี่นั่นใบต้นอะล่างพี่น้อง สนใจโทรมาหาป้าแดงได้ครับพิกัดบ้านห้วยงูเหลือมครับตำบลนาว่าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญนะครับมือนี้แบ่งปันสองชุดนะครับอ่าเบอร์ไอ้เฟซบุ๊กนะครับเฟซบุ๊กได้พิจารณาขึ้นให้ครับสมยงแก้วมารานะครับเพิ่นอยากไปกินยากับหมูนะพุ่นนะครับหมูอยู่พุ่นปะเรียบร้อย
จ้ะ
หมื่นเก้าพี่น้องท้องห้าเดือนกว่า
ไปย่างละ
ย่างให้เบิ่งจังน้อยดูไปย่างไป
มาพี่
อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะสวัสดีครับผม